สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ มาพี่น้องมามื้อนี้มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าก้อยมื้อนี้ครับ มาแซ่บๆนำกัน ก้อยขมก้อยขม กินแบบไอ้ก้อยมื้อนี้ แต่ว่าจุก็บ่ได้เอาหึงนี่เด้ เดี๋ยวจักมื้อสิจัดจุอยู่ดอกครับ คิดอยากจุคือกันอยู่ <laughs> แต่ว่ามื้อนี้คิดอยากก้อยหลายกว่าจุ มันเข้าเครื่องกว่ากัน ก้อยก็แซ่บไปอีกแบบ อื้อตับใหม่ๆเลย โอ้โห อืม ปากก็เป็นแผล อืมบ่อยากนัว อันนี้ซื้อเพิ่นมาบ่ได้ก้อยเองครับ ผมมักแบบนัวๆนะครับ ก้อยมันค่อยคักปะลูกโดดคือได้เรื่องแท้หน่วยเดียวรู้เรื่องเลยตัวนี้อืมตับคัก ตับใหม่ๆ ฝนหากะเซาพี่น้องตกสามมื้อเป็นตาอีดูผู้เพิ่นเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวตากฝน โอ้ยเนาะของแม่บ่าวแดงก็ยังบ่แล้วคือกันครับ ของเฒ่าแม่ก็เหลืออีกสองล้าน ยังบ่แห้งคักเก่งน้อยว่าโทรไปหามื้อเช้านี่ครับ ตัวใดแห้งก่อนก็เอาขึ้นเล้าก่อน ยามลงนานี่แหละพี่น้องเอ้ย ก้อย ก้อยจุ ปิ้งหนู บ่มีแต่มะละพี่น้อง เบิ่ง ยมเอาตับเบิ่งก่อน อืม ผมมัก ก้อยที่บ่ต้องใส่หอมแดงนะครับ แบบนี้แซ่บ บ่าวแดงมักครับ ถามว่าใส่หอมแดงกินได้บ่ก็ได้หอมซอยนะครับ แต่ว่าแบบนี้มันแซ่บกว่า บางร้านมันก็จะซอยซอยหอมแดงใส่พร้อม แต่สำหรับผมผมว่าแบบนี้มันคักกว่า อืม อืม ขอโทษขออภัยพี่น้องคนใดบ่ กินเนื้อบ่กินดิบนำนะครับ นับถอยหลังแล้ว สิได้กลับบ้านปีใหม่เลยเนาะพี่น้องบ้านนี้ครับ เอา เป็นกำลังใจให้ครับ สู้ๆ อืม อืม จวดดีขนาดลูกโดดก็ได้ <laughs> คักๆ สองถุงหมดได้นี่ครับ โอ้ใส่น้ำปลาเข้าไปพอดี นัวเลยมึง อีกจะคำมึง ยุ่มคำไหนก็คือคักอยู่ กินเนื้อนี่ บ่อยากกินนะมันอิ่มคักกันนะครับพี่น้อง กินเอาแบบว่าอิ่มซ้ำหนึ่ง คันอิ่มคักมันนานย่อยเนื้อครับบ่คือแนวอื่น โอ้แซ่บ นะครับพี่น้องเอาขอบคุญขอบคุณนะครับพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจที่เป็นกำลังใจนะครับให้บ่าวแดงมาโดยตลอดฝากพี่ต่อน้อง สุขุสุคนฝากกดไลค์กดแชร์แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขออนุญาตลาพี่ลาน้องไปเพียงซ้ำนี้ก่อนสวัสดีครับ